นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้เปิดมากับตัว ทำความเย็นนะครับชิลเลอร์สำหรับบ่อปลาตู้ปลานะครับตั้งแต่หลัก10ลิตรหลักร้อยลิตรจนไปถึง บ่ออย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว คอมเพรสเซอร์นะครับตัว 9,000 BTU นะครับเดี๋ยวเราจะออกแบบตัว 12,000 18,000 24,000 สำหรับบ่อใหญ่ๆด้วยนะครับ อ่ะเรามาอธิบายนิดนึงนะครับนานๆทีผมจะได้ลงคลิปสักทีตอนนี้นะครับ เรามาดูก่อนคลิปนี้เป็นคลิป สำหรับลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมนะครับที่เป็นสายบ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาต่างๆบ่อปลาทะเลที่มีขนาดใหญ่ นะครับไม่ใช่ตู้24นิ้ววันนี้เราพูดถึงหลักตันแล้ว นะครับตัวนี้นะครับที่ผมทดสอบแล้วก็คือทดสอบกับบ่อ1ตัน แล้วก็2ตัน นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบกับบ่อ3ตันและที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่บ่อนะบ่อปลาผมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสภาพไม่ได้ล้างนะครับนะจะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์ให้นะครับพรุ่งนี้จะเคลียร์ขอบบ่อให้นะครับตัวนี้เป็นบ่อ10ตันนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองกับบ่อ10ตันดูว่าใช้ 9,000 BTU อยู่ไหมถ้าเกิดไม่อยู่เราจะต้องขยับเป็น 18,000 BTU นะครับแล้วก็เป็น 24,000 BTU นะครับนะตัวนี้เป็นของเล่นชิ้นใหม่จากนายตัวเองนะครับนะสายบ่อปลาคาร์ฟเตรียมตัวเลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าราคาโอ้โหสุดคุ้มนะครับนะ ราคาสุดคุ้มนะครับเอาเป็นว่าราคา ตัวเนี้ย หมื่นต้นๆนะตัวนี้แค่ประมาณหมื่น นะหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆอ่ะหมื่นนึงนั่นแหละง่ายๆนะครับใครที่สนใจตัวนี้นะครับนะราคาณวันนี้นะครับผมมีจำหน่ายอยู่ที่ 10,000 บาทตัวนี้เป็น ชิลเลอร์ทำความเย็นนะครับสามารถปรับความเย็นที่ผมทดสอบคือ2ตันนะครับ26องศาสามารถทำได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบกับบ่อนี้อีกทีหนึ่ง10ตันเราจะดูว่าสามารถทำอุณหภูมิ26องศาได้ไหมนะครับนะบ่อปลาคาร์ฟที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นตัวนี้เป็นบ่อ10ตันนะครับนี่คือของเล่นใหม่จากนายตัวเองนะครับเป็นของเล่นใหม่ที่ เป็น product ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับผมเพราะว่า ปกติแล้วนะครับผมไม่มีความรู้เรื่อง แอร์เลยนะแต่หลังจากที่มีลูกค้าขอมาบอกคุณต้น ทำชิลเลอร์ให้ผมหน่อย ผมต้องการเอามาใส่บ่อครับผมจัดให้เลยนะครับนะแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวนี้ใน YouTube มีทุกอย่างนะครับนะผมเลยจัดให้เลยนะครับชิลเลอร์ชุดนี้เป็นชุดชิลเลอร์ทำความเย็นขนาด 9,000 BTU นะครับที่ผมทดสอบกับบ่อ1ตัน2ตันไม่มีปัญหาได้ผล 100% นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับบ่อ10ตันแล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปแจ้งกัน นะครับของเล่นใหม่มาแล้วนะครับใครที่ติดตามนายตัวเองอยู่เตรียมตัวนะครับบ่อปลาคาร์ฟตู้ปลา ต่างๆ72นิ้ว60นิ้ว84 96นะครับนะบ่อปลาคาร์ฟ1ตัน2ตัน3ตันเอาอยู่แน่นอนตัวนี้นะครับแต่10ตันเดี๋ยวทดสอบพรุ่งนี้ถ้าตัว 9,000 BTU ไม่อยู่เดี๋ยวผมเพิ่มเป็น 18,000 BTU ถ้า 18,000 BTU ไม่อยู่เดี๋ยวเพิ่มเป็น 24,000 BTU อยู่แน่นอนสำหรับบ่อปลาคาร์ฟ10ตันไม่ต้องไป นำเข้าจากต่างประเทศให้วุ่นวายนะครับนะในประเทศไทยผมเห็นมีทำชิลเลอร์ระบบโรงงานนะชิลเลอร์หล่อเย็นต่างๆแต่ไม่มีใครทำชิลเลอร์สำหรับบ่อปลาเลยซึ่งมีคนถามหากันเยอะนะครับผมเลยจัดให้เลยแล้วก็ทดสอบแล้วด้วยนะครับนะค่อนข้างเย็นเดี๋ยวผมไปดูตัวทดสอบกัน นะตัวเมื่อกี้เราทดสอบโอ้โหบ้านรกนิดนึงนะฮะนี่กำลังออกแบบทุกอย่างนะครับนะบ้านผมจะรกนิดนึงนะตัวนั้นทดสอบกับบ่อ2 ตันแล้วนะครับไม่มีปัญหานะส่วนตัวนี้นะครับ เป็นถัง 1,000 ลิตรนะครับ1 ตัน นะก็ไม่มีปัญหาเช่นกันนะครับ นี่อุณหภูมินะครับ26 องศานะฮะ26 องศาตัวนี้เป็นอุปกรณ์ปลาหมึกนะครับนะอุปกรณ์ปลาหมึกซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็สั่งทำเช่นกันสังเกตดูนะฮะ ขึ้นเป็นไอเลยนะครับเย็นมากนะครับตัวนี้ เหมือนกัน 9,000 BTU นะครับตอนนี้อุณหภูมิคงที่ผมตั้งอุณหภูมิไว้ให้ตัว ชิลเลอร์ทำงานตอนอุณหภูมิ 27 องศา นะครับเวลาที่มันถึง 26 องศาเนี่ยมันจะตัด แล้วมันจะทำงานใหม่ตอน 27 องศานะครับตัวนี้สังเกตไอนะครับไอน้ำนะครับ สังเกตไอความเย็นนะครับ นี่ครับตัวนี้เปิดมา ทดสอบ2 วันแล้วนะครับ 2-3 วันแล้วนะไม่มีปัญหานะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็กล่องควบคุมอุณหภูมินะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ ลูกค้าสามารถตั้งอุณหภูมิได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนด้วยวิธีการตั้งอุณหภูมิไอตัวชิลเลอร์ตัวนู้นนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นบ่อ1 ตันนะครับเป็นบ่อสำหรับปลาหมึก ชุดนี้เป็นปลาทะเลนะครับเป็นปลาทะเล เดี๋ยวผมจัดให้สำหรับลูกค้าที่รออยู่ บ่อปลาน้ำจืดต่างๆนะครับบ้านผมจะรกนิดนึงเพราะว่ากำลังออกแบบ ต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับตัวชิลเลอร์ รับรองว่าทุกคนต้องใช้แน่เวลาหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิน้ำมันร้อนปลามันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบ่อปลาคาร์ฟควรปรับอุณหภูมิประมาณ26ถึง28 องศานะครับนะต่างประเทศเขาน้ำเย็นนะแต่บ้านเราน้ำจะร้อนนิดนึง นะอุณหภูมิปกติในบ่อเราทั่วไปเวลาหน้าร้อนก็ประมาณ31นะครับซึ่งปลามันไม่มีความสุขแน่นอนนะครับมันต้องการเย็นกว่านั้นเพราะนั้นผมออกแบบตัวนี้มาตอบโจทย์ให้ทุกท่านนะครับเตรียมตัวพบกันใครสนใจนะครับโทร 0957296118 ชิลเลอร์นายตัวเองนะครับ นะชิลเลอร์นายตัวเองสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยตัวนี้มีจำหน่ายแน่นอนนะครับนะราคาแค่10,000 เดียวเท่านั้นเองนะ10,000 เดียวนะอันนี้เราพูดถึงราคาณวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงนะครับผมต้องดูต้นทุนในการผลิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นราคาณวันที่ผมลงคลิปนะครับ10,000 เดียวนะครับ <laughs> ง่ายๆนะไปหาซื้อไม่ได้หรอกครับชิลเลอร์ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ราคา10,000 เดียวผมจัดให้เลยนะครับใครต้องการโทรด่วนนะครับ 0890705140 นี่นะตัวเองลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ